ต่อกันที่ความคืบหน้าในการช่วยเหลือแรงงานประมงไทยนะครับที่ตอนนี้ติดค้างอยู่ที่เกาะอัมบนประเทศอินโดนีเซียนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปพร้อมกับทีมช่วยเหลือด้วยนะครับติดตามได้จากคุณอภิจารีเที่ยงธรรมครับ
ค่ะสำหรับการช่วยเหลือแรงงานไทยในประเทศอินโดนีเซียในวันนี้นะคะ ถือว่ายังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีฝนตกโปรยปรายลงมาบ้างนะคะ และในวันนี้ค่ะทางสองศูนย์ช่วยเหลือแรงงานไทยที่เป็นทั้งของสมาคมนอกน่านน้ำไทย และทีมเฉพาะกิจพม.เอง ก็เริ่มมีการรวบรวมรายชื่อ ผู้ที่มีความประสงค์ต้องการเดินทางกลับประเทศมากกว่า 200 รายชื่อ เพื่อมาออกหนังสือ CI ขออนุญาตเดินทางกลับค่ะ
ที่ในวันนี้ทีมเฉพาะกิจของพม.ได้แบ่งแผนการปฏิบัติงานเป็น2ทีมด้วยกัน โดยในส่วนของทีมแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยงานของทีมเฉพาะกิจช่วยเหลือแรงงานไทยก็ได้ลงพื้นที่ชุมชนแรงงานประมงไทยใกล้กับศูนย์ช่วยเหลือ เนื่องจากมีแรงงานไทยรายหนึ่งที่มาลงทะเบียนได้ขอความช่วยเหลือภรรยาที่เป็นชาวอินโดนีเซียวัย 38 ปี ตั้งครรภ์ได้ 4 เดือน มีบาดแผลเรื้อรังบริเวณขาหลังจากการประสบอุบัติเหตุรถชนเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ซึ่งได้รับการผ่าตัดใส่เหล็กดามขา แต่แผลมีการติดเชื้อทำให้ตัวเหล็กโผล่ออกมา ทางทีมแพทย์ได้ทำแผลให้ในเบื้องต้น พร้อมให้ยาฆ่าเชื้อไปรับประทาน พร้อมแนะนำให้ไปพบแพทย์ศัลยกรรมกระดูกเพื่อดูแผลที่บริเวณขาสำหรับแรงงานไทย ส่วนใหญ่ที่มาตรวจร่างกายในระหว่างการดำเนินการขั้นตอนการลงทะเบียนขอเดินทางกลับประเทศ จะมีอาการของโรคผิวหนังตรงบริเวณจุดที่มีการสัมผัสกับเครื่องมือและอุปกรณ์การประมงเกือบ80%รองลงมาเป็นโรคทางระบบทางเดินหายใจและโรคหวัดเป็นไข้ตัวร้อนทั่วไปขณะที่พลตำรวจโทสฤษดิ์ชัยอเนกเวียงหัวหน้าชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจช่วยเหลือแรงงานลูกเรือประมงไทยที่เกาะอัมบนเดินทางเข้าพบกับเจ้าหน้าที่เทศบาลของเกาะอัมบนเพื่อขอเอกสารยืนยันการส่งศพแรงงานไทยไปฝังที่สุสานซึ่งทางเทศบาลระบุว่ามีใบรับรองการสาเหตุการตายเพื่อนำเอาไปฝังของคนไทยจำนวน2รายเท่านั้นคือนายเกษมธนิศิวีเป็นคนจังหวัดระนองเกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน ปี 2513 เสียชีวิตเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2557 ทางเทศบาลเกาะอัมบนได้นำศพไปฝังในสุสานของศาสนาคริสต์เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2557 ส่วนอีกหนึ่งรายคือนายจันทร์วงดีทราบเพียงแค่ว่าเสียชีวิตภายในเดือนกันยายนปี 2557 ซึ่งรายนี้ทางเทศบาลได้นำศพไปเผาแทนการฝังเมื่อวันที่ 9 กันยายนปีเดียวกัน ส่วนสาเหตุการตายยังไม่เป็นที่แน่ชัด เนื่องจากเป็นความรับผิดชอบในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของเกาะอัมบนและความคืบหน้าล่าสุดของทางสมาคมประมงนอกน่านน้ำไทยได้มีการส่งรายชื่อแรงงานไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศรวม 3 วันจำนวน 116 คน มารวมกับจำนวนแรงงานไทยของศูนย์ช่วยเหลือเยียวยาและส่งกลับแรงงานไทยในประเทศอินโดนีเซียจำนวน 69 คน รวมทั้งสิ้น 185 คน โดยทางกระทรวงการต่างประเทศสามารถออกหนังสือสิทธิ์ CI ให้กับทางศูนย์ช่วยเหลือแรงงานของพม.ได้ 17 คน ซึ่งจะเดินทางกลับในวันที่ 10 เมษายนนี้ ส่วนของสมาคมประมงนอกน่านน้ำไทยกำลังรอเอกสารยืนยัน ส่วนแรงงานไทยบนเกาะเบจิน่าและเกาะตวนอีก 17 คน จะสามารถเดินทางถึงประเทศไทยในวันที่ 8 เมษายนนี้จำนวน 5 คนแรก ส่วน 12 คนที่เหลือรอการยืนยันการจองตั๋วเที่ยวบินในรอบต่อไป ซึ่งในวันพรุ่งนี้ทางทีมเฉพาะกิจพม.จะเดินหน้าลงพื้นที่เกาะเบจิน่าเพื่อตรวจสอบหลุมศพที่คาดว่าเป็นของแรงงานประมงไทยค่ะ สัมพันธ์ธัญเจริญถ่ายภาพ อภิจรีเที่ยงธรรมรายงานจากเกาะอัมบนประเทศอินโดนีเซีย
ทีมข่าวของเราจะยังเกาะติดภารกิจในการช่วยเหลือลูกเรือไทยนะคะที่ยังไปติดอยู่ที่เกาะอัมบนและเกาะเบจิน่านะคะสามารถที่จะติดตามได้อย่างข่าวททบ 5 ของเรานะคะ